สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำกับข้าวบ้านเพื่อนสาวนะคะ หลังเลิกงานนะคะก็จะมีเมนูกับข้าวเยอะแยะมากมายเลย ไปดูกันนะคะว่าวันนี้เราทำอะไรกินนะคะ โปรดติดตามนะคะ
ร้อยบ้านหกเนี่ย
โปรดติดตามนะจ๊ะ เราก็มาถึงครัวเรียบร้อยนะจ๊ะ วันนี้เราก็จะมี ตำหนวดปลาหมึกนะคะ แล้วก็หมูกระทะนะจ๊ะ ตอนนี้เราเรารอก่อนจ้ะ เรารอน้ำเดือดนะจ๊ะเรารอน้ำเดือดก่อนนะจ๊ะ
ว่าจะไม่ซื้อให้กูบอม
คือเป็นคนคนหนึ่ง
อีบอม
รอน้ำเดือดก่อนนะจ๊ะ
มาพาหนูหอยร้อยเนี่ย เฮ็ดให้มันเนี่ยกูเฮ็ดหลายอันหลายแรงแล้วก็
ตามมาหุงให้นะเยง นี่ค่ะมะระกอนะจ๊ะ
มันกินอะไรเงี้ยนะมันจบเลย
โอ้ที่ได้หน่อย
มันบ่เอาเฮ็ดเบิดเนี่ย
เธอฉันใส่โซดาเข้าไปเลยเด้อนะ
เอาเหรอ ต้องขูดอันออกก่อน
ใส่เดี๋ยวน้ำโซดาบักเคียเคียบางข่อยเอิ้นบักเคียเคียมันก็ใส่บักเคียเคียเด้อค่ะ
มาแม่อาจอาจมึงอยู่ใส่ซุมื้อนี้
ใส่บักเคียเคียเด้อค่ะ
อีร้อยคิดฮอดมึงอยู่นี่มาแม่
มะเขียเคียนะคะ มะนาวจ้ะมะนาว ตามเรื่องไหนกระแทกคนใส่ผงชูรสหลาย ตำหนวดปลาหมึกต้องเปรี้ยวหวานนะคะเพราะว่าเพื่อจะให้มันดับกลิ่นของปลาหมึกนะจ๊ะ อันนั้นแหละผงชูรส
ใส่ไปด้วยนี่ผงชูรส
เม็ดน้อยๆได้นี่ผงชูรสโอ้ยอันนี้น้ำตาลได้เนี่ย
นี่ผงชูรส
ชูรส
พ่อแม่พี่น้องอันนี้น้ำตาลเด้อจ้าเด้อน้ำตาลเด้อเม็ดน้อยๆนี่เด้อน้ำตาล
ชูรส
อย่าได้ว่าเด้อ น้ำปลาตาทิพรสนะจ๊ะโอ้ยได้กินมอนอมันฟ้ากะโลน
มึงบ่ได้ บ่ได้ขายด้วย
เบิ่งแน่ สปอนเซอร์เขาว่าค่ะปลาแดกนี่
ก็เดี๋ยวต้อง
สิเอ่ยซื้อ
ต้องเสียบนัวมันถึงเสียบ
ปลาแดกใหม่ก็มีเด้
อันนี้ปลาแดกคุณแม่อย่างนี่เซฟไพฑูรย์นะจ๊ะสนใจนะคะโทรศูนย์หกหนึ่งห้า
โอ้ย
เอาบ่ได้บ่
บ่ได้แล้ว
บ่ให้บ่เอา เป็นการโปรโมทไปในตัว
มีสปอนเซอร์ อ่า ใส่หน่อยเดียวไหมเออ เป็นตาตาเด้อ
อันเออ คุณใหม่พี่ร่มพรนะจ๊ะเขาก็ไอ้จบไปมั้งค่ะเนาะค่ะเนาะยังเกาะละครเพลิน
พระยีเวทว่าอย่าตัวเขาเจ้าหลาย
ตัวหยางว่าจะเวียดฉันไม่ได้ตัวหยางเด้อ เมื่อวานไปทัวเด้อ
ว่าใส่ผงชูรสมันใส่หลายครั้งอีเดียเลย
น้ำตาลน้ำตาล ยั่วยั่ว
โอ้ยสอนหน่อยแม่ให้แม่ซี่มัน น้ำเนี่ย โอ้ยพ่อแม่พี่น้องอย่าตาเสียไปดีอย่าบ่ได้ตัวเด้อค่ะ
ฝากมาทำวิรพงษ์เลยครับ เนื้อลึก
เดี๋ยว เยี่ยมจริงๆมันเยี่ยมจริงๆ
อืม
ผู้ใดอ่ะ
ฝากประเด็ก
แม็ก
วีรพงษ์
เอามาแม่อันนี้ปลาแดกคุณพ่อวีรพงษ์วงศิลป์เด้อค่ะเด้ออันว่าจังไหนเนาะค่ะแม็กฝากมาให้เด้อสิอันรีวิวให้เด้อหญิง ขอซื้อปลาแดกคุณพ่อนะสิรีวิวให้ดอกคิดฮอดคิดถึงเราคือเก่า
เอาสมๆเลยครับ
พี่ว่าเมืองกล่องพี่ เออ
ถ่ายรูปไปนี่นะ เห็นปะ หมักฮุงพ่อแม่พี่น้องหมักฮุงมานี่เราต้องใส่หลายเพราะว่าเขามีปลาหมึก ใส่ซ้ำนี่ก็พอแล้ว เปิดบ่ กุ้งได้ป่ะพ่อแม่พี่น้องกุ้งโอ๊กอันหนวดปลาหมึกจะดอกหนวดปลาหมึก
โอ้ต้มคักเด้อต้มเขาคักเด้อ
ว้าวตรง
ตัวเตี๋ย
ต้มเขาคักแหม
อ่านคอมเมนต์ให้แน่
เบิดแล้ว คนก็มีมึงแล้ว
อยากได้น้ำอีบอมค่ะสิบอกให้ อยากกับแม่นเฮาซื้อ
คุณแม่อำไพมาเด้อ
สีสันน่ากิน
เอาอันอันนี้ใส่นี่
ใช่ยัง
เอาสิเอาอันถาดใส่ตำบักหุ่ง
คือบ่ใส่อันบอกคงใส่น้ำกันโดด
เอาเปล่าใส่เอาออก
ถ้าไม่กินอีกเลยตัว
ซิมมาเหมือนซิมอีกแซ่บแล้วล่ะค่ะ
เกียวน่ะ
แซ่บ แซ่บเว้ยตัวเด้อเปียวสอนมาซิมเลย ทำมาฉันตัว เอาซิม
เอาสู้กูสิได้กินได้ยังไงบ่ก่อน
ซิมซิม
พูดซุม แล้วนี่
นี่กี่ขันไล่คลิปอยู่ นี่ยะ
ว่าอันนี้อันนี้อัดยาวไว้นะค่อยตัดเอา
พ่อแม่พี่น้องจ้ะ แซ่บอีเดีย ฉันไม่เคยตัวดอก
ตามไปน้ำก่อนไปน้ำ จังสิเลย
สิหาเพลงอยู่
ไม่สิ
<coughs> เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเด้อค่ะผู้ใดแน่น่ะอ่านให้แน่บอมคอมเมนต์อ่านแน่
อ่านแล้ว
ผู้ใดเขามากับทักทายเพิ่นแน่
จับสองมือไทยอย่างเดียว
เฮ้ย แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
เอาหันมาที่ใจประคองความเออ เป่าไปปะนะ
เลิศเยี่ยมจริงๆมันเยี่ยม
ง่ายๆค่ะนะ เฮ็ดอีหยังเวอร์คนเมืองอยู่แล้วเฮ็ดตลก
มึงไม่ได้ไหวเด้อกินผัก
เออเขาเนี้ยเนาะ
ตำบักฮวง แซ่บ เฮ้ย
ขอบใจดีจัง
หนวดกุ้ง แน่นๆกินก็ตำบักฮวง
โอ้
มันก็ หมูกระทะ อืม แซ่บขึ้นอย่าง ว่าแม่นอย่างนี้ มันระเบิด เตาระเบิดพ่อแม่พี่น้อง ตู้ปะเนือง
มันถึงดังย้อนนี่เหรอ
ให้เห็นดังงานนี่แหละ
ไปคลิปตลก
อาสิหันให้เบิ่งเด้อค่ะโซเลกันกินข้าว มันก็เห็นสาวบอมเนาะสาวบอมผู้บักใหญ่หนึง
เดี๋ยวให้ไลฟ์
เดินเด้อสาวบอมเด้อ เว้ยด่าก็อีกนะเขากล่องนั้นไหม หมูกระทะ
หนูเสียพาหอยเต็มอยู่
ไหลไหมไหลไหมไปเก็บ
เอาออกนะพ่อแม่นะ
เก็บให้ก่อน
เอาออกก็ได้บ่เป็นหยังดอก
เอาออกเลยใส่ข้างนอกก่อน
อืมถือเลยบ่เป็นหยัง
เนี่ยใหญ่หัวซาดอยู่
เอาว่างกว่ามารู้เขาขาเดียว
เอาไว้ข้างนอกนะไว้ดูเท้าเนี่ยเก็บออกมา
อย่า อย่าหมูซา เพราะว่า
มันจะเขียว
อีกเรา
หัวซาดอะไรอ่ะ
อืมหัวกุ้งก็แซ่บแท้เนี่ย
คงไม่จำกัด
พี่บอมบ่ไม่กินเนาะ
มา โอ้หมูทะ กินบ่ไหนบ่หลายดอกพี่น้องอ้วน
กูซื้อเครื่องกิโลมาสิก็ไปบอมน่ะเขาก็เลยเครื่องกิโลมึงมายุคหยังยุคประหยัดนี่
คนละเครื่องสิมึงกับกูแม่หางเครื่องกัน
คนละเครื่องกับบะมีอีก
หวานนิดหน่อยเคลียร์ค่ะเคลียร์เนี่ย
เออ
เป็นหมู
บอกเนี่ยจุ่มไหมเขากล่องหลายๆน่ะ
เอาอย่างเงี้ยหรอบอก
บ่
อืมทำไม่ค่อยได้ขาวกล่องเนี่ย
กินกินข้าว
ว่าใครเสียง
อืมเมืองกินกับเมืองโลด
โอ้ยไปอยู่ไกลพุ่นแล้วสัว
เอาไปไกลๆมั้ยเหรอ
โอ้โอ้ อืม
อืม
มันเลือกตัว อืมเดี๋ยว
บ่งไงบักโตเด้อพี่น้องเอ้ยอีบอม
เขาเห็นร้านนะ
ร้อยนะสิ
แป๊บนึง เดี๋ยวจิ้มไปเบิ้ง
เออ
น้องมือเจียวใช่ไหม
อืมครับนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันกินเบิ่งมันกิน
เอาผักไว้ใส่ดิ
มาต้องเป่า
เอาคือสิเป่าเฮ็ดหยังแหม
มาต้องเป่า เป่าอย่างยะ
เอามา โอ้ยกูละนาย
โอ้
อืม
ไม่ตลกมันหมวยมันสูงไง
สูงแล้วอืม
ภาษาสารอะไร
ถ้าสุกบ่สุกดอกเขาพากินก็กิน
ว่าในกินอยู่ดิกูว่าในกากินอยู่
บ่
ไอ้บอยมาหลากินเลยกิน
เออ
เมื่อไหร่นะเขาย่างย่างกรอบเนาะ
เออ ที่บอกมัน
จักสุกบ่สุกอย่า แต่ว่าอยากกินบ่ทันอีบอมแหม เลยเกลียด
ฮะคุณยังไม่ใช่อ่ะ
หืม
หมูมันอย่างเงี้ยเดี๋ยว
นี่หมูเสียไปแล้ว เอาถาดมาเนี่ย อยากเล่ม อยากใช่ปะ
มุมนี่สวยหน่อย
เก็บยัง
มึงกับมานางพี่แหม่
เออ
นี่
เออ
รับนางโหลดทุกกระบอกกันเลยตัว
โอ้ยกูยินมึงจะสีดาอีบอมกับมึงอ่ะเดี๋ยว
ได้เลย
ทำไทยคลิปกูดาค้นเกิน พวกสิลงกูตัว
ที่คนภาษามันใส่แหล่
เขาก็บอกแต่แหกคนทองนะ
น้องมากิน
มันต้องเมื่อกี้นี่ไงอีบอมบอก
คือว่า
บ่เอาอันนี้ว่ามา
เออนั่น
อืม
เต็มขาเต็มแข้งกูเบิดบอกไปเลย
เห็นถ้ากูผู้เดียวมัน
เป็นไพ่ผู้นั้นก็บอกไรข้อมูลตัว
ข้าวเช็ดข้าว
มันสูงไปสูงขึ้น
ลาไปเลย เฮ็ดอ่ะ
จัก จักสุกวะ
กูคือว่าได้กินน้ำมู กูจองเด้อนี่
ซาไปเลยเฮ็ดอ่ะ ซาเอาไปเลยซาไปเลย
จักบ้านได้สุกยักตอน
กูจองเด้อนี่กูจอง
เราไม่การจองแล้ว
กูจองตัว
กินก็แย่งกัน กูจองกูจอง
เอ้ยอันนี้ของกู
เว้ยจองกัน
กูเอาไม่เช็ดกี่แบบ
จองอันนี้นะ
วันนี้มากินข้าวบ้านเพื่อนค่ะ เพราะว่า
กูจองเอาแล้ว
ตอนแรกว่าจะไม่มาเพื่อนก็อยากให้ตำส้มตำก็เลยมา อุปกรณ์ตำส้มตำก็ยังเหลือบักคุงก็ยังเหลือค่ะ
เดี๋ยวตามแสบเนาะ
อืมก็เลยรอ
มันไม่ใส่หรอกว่ากินเนื้อโอ้โหอย่างวะ
เนาะ อันเขาอยากกินข้าวกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจังเขาจังพอกันนะคะ เดี๋ยวสิกินบ่ทันหมู่บ่แม่นหยังดอกเบิ่งมันกินแหน่พุ่นน่ะ
ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ
ผู้บักใหญ่
กูมาใส่
จังพอกันเด้อจ้าเด้อแป๊บนึง